เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ มีคนดังคนหนึ่งนะ เสียชีวิต นะเป็นชาวอเมริกัน ที่ว่าดังก็เพราะว่าเขาเคยเป็น ดาราที่มีชื่อเสียงมาก เมื่อสัก30 ปีก่อน ชื่อแมทธิว เปอร์รี่ เขาเคยเป็นตัวเอก ของ ละคร หรือว่าหนัง ซีรีส์นะ ซึ่ง ฉายติดต่อกันมาถึง10 ปีนะ เป็นละครหรือ ซีรีส์โทรทัศน์ที่มีชื่อเสียง เรียกว่าอันดับต้นๆนะ ของอเมริกาเมื่อ30 ปีก่อน และทำให้แมทธิว เปอร์รี่เนี่ย มีชื่อเสียงโด่งดังมากเพราะว่าเขาเป็นตัวเอก ที่เด่นที่สุดนะ ใน รายการโทรทัศน์ชุดนี้ แล้วก็เป็นที่รักของ ผู้คนเพราะเขามี เล่นบทของคนที่ มีอารมณ์ขัน แล้วก็ฉลาดมีไหวพริบมีปฏิภาณ ที่ทำให้คนหัวเราะ แล้วก็รู้สึก ใกล้ชิดกับเขา เขาก็น่าจะเป็นคนที่มีความสุขคนหนึ่งนะ เพราะว่าได้ทั้งชื่อเสียง เรียกว่าดังไปทั่วโลก แล้วก็ มีเงิน นะไม่ใช่น้อยเลยนะ เล่นแต่ละครั้งนี้ก็ได้เงินประมาณ1 ล้านดอลลาร์ สำหรับแต่ละตอนแต่ละตอนนะ คือคิดดูแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยภาพยนตร์ชุดนี้มันก็ ยืนระยะถึง10 ปีนะ แต่เขาก็ ไม่มีความสุขนะ กลายเป็นคนที่ติดเหล้า แล้วก็ติดยา ยาเสพติด ต่อเนื่องถึง30 ปีเลยนะ จนกระทั่งร่างกายทนไม่ไหว เกิดจะตายเมื่อ4 ปีที่แล้วนะแต่ว่า ก็รอดตายมาได้ แต่ตอนหลัง หลังจากที่ เสพยามากนะ สุดท้ายก็ เสียชีวิตนะ เชื่อเขานี่ก็เป็นอนุสติที่ดีนะ เพราะว่า เขาเป็นคนที่ เรียกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผู้คนปรารถนา แต่เขาก็ไม่มีความสุขนะ ซึ่งอันนี้มันก็สัมพันธ์กับ ชีวิตในวัยเด็กของเขา เพราะว่า ตอนที่เขาอายุแค่ขวบเดียวเนี่ยพ่อแม่ก็ หย่าร้างกัน เขาก็ต้องอยู่กับแม่ ทั้งพ่อและแม่นี่ก็เป็นคนเก่งคนดังนะ แม่นี่ก็เป็นนักเขียนแล้วก็เป็น เลขานุการของ นายกรัฐมนตรีแคนาดา พ่อนี่ก็เป็นดาราชื่อดัง แต่ว่า ตั้งแต่อายุขวบเดียวนี่ก็ต้องอยู่กับแม่ แล้วแม่ก็ไม่เคยมีเวลาให้กับลูก อยู่บ้าน ก็เครียด มีแต่เรื่องบ่น บ่นให้ลูกฟัง ลูกก็ ต้องหาทางทำให้แม่นี่หายเครียด นะ รู้จักพูดให้แม่รู้จักยิ้ม ทักษะในการพูดให้คนหัวเราะนี่ก็มาจาก การที่ ต้อง ทำให้แม่ยิ้มให้ได้ แม่จะได้มีเวลาฟังลูก ไม่งั้นแม่ก็จะบ่นบ่นบ่นไม่สนใจลูกเลย ลูกก็เป็นเพียงแค่วัตถุที่รองรับ ความเครียดของแม่ แต่พอแม่หายเครียดนะแม่ก็เริ่มมาสนใจลูกแล้วก็ฟังลูกบ้าง ส่วนพ่อนี่เขาบอกว่า เขาเห็นพ่อทางโทรทัศน์ หรือทางนิตยสารนี่มากกว่าเห็นตัวเป็นๆสิ่งนะ ก็กลายเป็นว่าชีวิตวัยเด็กเขานี่มัน ไม่มีความสุขนะเพราะขาดความรัก ขาดความรักจากพ่อและแม่ จะเรียกว่าพร่องก็ได้นะพร่องความรัก และพอพร่องความรักมันก็เลยพร่องความสุข คนเราพอ ขาดความรัก ไม่ได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ มันก็ยากนะ ที่จะ พาตัวเองให้ อยู่ในหนทางที่ถูกต้องได้ อายุ10 ขวบก็ เริ่มสูบบุหรี่เริ่มลักขโมย ไม่สนใจเรียนหนังสือการเรียนก็ตกต่ำย่ำแย่ ทั้งที่ก็ฐานะของทางบ้านก็ดี พออายุ 14-15 ก็เริ่มกินเหล้า เจ้าตัวก็รู้นะว่ามันไม่ดีแต่ว่า หักห้ามใจไม่ได้เพราะว่า มีความทุกข์ โดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง เราคิดว่าเหล้าเนี่ย มันจะช่วยทำให้ลืมความทุกข์ได้ แต่ตอนหลังเนี่ยนะก็ จะเรียกว่าโชคดีก็ได้จับพลัดจับผลูมาเล่นหนัง แล้วก็ได้บทที่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นตัวเขาเลย บทเนี่ยคือตัวเขาเลย เขาไม่ต้องใช้ความพยายามเลย ในการเล่นเป็นคนคนนี้เพราะว่าเขาคือคนนี้อยู่แล้ว ตัวละครที่ชื่อแชนด์เลอร์นะ โอ้แล้วเขาก็ดังนะจากบทนี้แหละ เพราะว่า มันคือตัวเขา แต่มันก็เป็นตัวเขาในบางแง่เท่านั้นนะ เพราะมันมีบางแง่ในตัวเขาเนี่ยที่ เขาไม่รู้ เขารู้แต่เพียงว่าเนี่ย ชีวิตเขาเนี่ยมันพร่อง แล้วเขาก็มีความทุกข์แล้วเขาก็คิดว่า ชื่อเสียงเนี่ยนะจะทำให้เขาเนี่ยหายทุกข์ได้นะ อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะ เขาเปิดเผยเลยนะในภายหลังเนี่ยว่า เขาคิดว่าเนี่ยชื่อเสียงนี่แหละมันจะช่วยทำให้เขา หายทุกข์ แล้วก็มีความสุขได้ หลังจากที่เคยพึ่งเหล้า แล้วก็ พึ่งอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ก็คิดว่าชื่อเสียงเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะมาชดเชยทดแทน สิ่งที่เขาขาดหายไป แล้วเขาก็ได้นะชื่อเสียง โอ้ดังมากนะเป็นตัวละคร ที่เด่นดังที่สุดในบรรดาตัวเอก6คนเนี่ย แต่สุดท้ายก็พบว่า ชื่อเสียงเนี่ยความเด่นดังก็ไม่ได้ช่วย ทำให้เขามีความสุขเลย หรือผู้ใหญ่ก็คือว่ามันไม่ได้ช่วยเติมเต็ม จิตใจของเขาเลย พอใจ ได้รับการเติมเต็มมันพร่องขึ้นมา เกิดความทุกข์ก็ต้องหาทางดับทุกข์หรือว่า ลืมความทุกข์นะ ก็เลยหันไปพึ่งยานะคราวนี้ เราไม่เอาแล้วเอายาซะเลยนะเล่นยา ยานี่มันก็มี นะหลายตัวนะแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นคนติดยา และพยายามที่จะดิ้นรนนะออกจาก นรกขุมนี้ เขาบอก30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเสียเงินไปถึง7ล้านดอลลาร์เนี่ย เพื่อที่ทำให้เลิกยา7ล้านดอลลาร์เดี๋ยวนี้มันก็เท่าไหร่200กว่าล้านบาท เขาเนี่ย ต้องไปเข้าสถานพักฟื้นสถานฟื้นฟูเนี่ย คนติดยาเนี่ย15 ครั้งนะ แปลว่า2 ปีครั้งเลย แล้วต้องไปหาหมอเนี่ยนะ อาทิตย์ละ2 ครั้ง ตลอด30 ปีที่ผ่านมายังไม่นับนะไปเข้ากลุ่มบำบัด ในฝรั่งเนี่ยมันมีกลุ่มบำบัดนะ ที่ว่า AA Double A เนี่ย เขาบอกเข้าเนี่ยรวมแล้วเนี่ย 6,000 ครั้งนะ30 ปีเนี่ย แปลว่าปีหนึ่งเนี่ยนะ600 ครั้งได้นะ ปีหนึ่งก็200 ครั้ง30 ปีก็ 6,000 ครั้ง พยายามนะ แต่ว่า มันก็ไม่ช่วยทำให้เขาเนี่ยมี ความสุขหรือว่าได้รับการเติมเต็มเลย เป็นคนที่พร่องความรัก นะตั้งแต่วัยเด็ก แล้วก็โหยหาความรักนะจากเพศตรงข้าม แต่ครั้นได้มาแล้ว เขาก็ ไม่มีความมั่นใจนะว่ามันจะเป็นรักแท้หรือเปล่า เกิดความระแวง พอระแวงก็คิดว่าเนี่ยอาจจะถูกเขาทิ้งก็ได้ หรืออาจถูกเขาตัดรักก็ได้ซึ่งจะทุกข์มาก แทนที่จะเป็นฝ่ายถูกทิ้ง ก็ทิ้งเขาก่อนดีกว่า เพราะนั้นก็เลยทิ้งคนแล้วคนเล่า เพราะกลัวเจ็บ หากเป็นฝ่ายถูกทิ้ง เพราะฉะนั้นมัน สะท้อนถึง ภาวะความรู้สึกของคนสมัยนี้จำนวนไม่น้อยเลยนะ ทั้งที่มีเงินมีทองมีชื่อเสียง แต่ว่า มันไม่ได้ชดเชย สิ่งที่ขาดหายไปหรือพูดอย่างนั้นคือมันไม่ได้เติมเต็มจิตใจเลย ว่าไปเนี่ยนะเขาไม่ได้ แค่ ขาดความรักนะ หรือโหยหาความรักจากผู้อื่น สิ่งที่สำคัญคือเขาขาดความรักในตัวเอง เขาไม่รู้ตัวนะว่าเขาขาดความรักในตัวเอง เพราะว่าลึกๆเนี่ย การที่เขาถูก พ่อแม่ ละเลยไม่เอาใจใส่เนี่ย พ่อแม่ต้องเลิกลา จากกันก็ทำให้เขาคงรู้สึกว่า ฉันไม่มีคุณค่านะ ฉันไม่มีคุณค่าพอที่จะทำให้พ่อแม่เนี่ย มารักฉัน เอาใจใส่ฉัน รู้สึกว่า ฉันเนี่ย คงจะมี ความไม่ดีฉันคงจะแย่นะ จึงไม่คู่ควรกับความรักของพ่อแม่ อันนี้ก็คงจะเป็น สิ่งที่ฝังใจเขาอยู่ลึกๆนะเป็นปมนะ ซึ่งเขาจะไม่รู้ตัวก็ได้ เขาคิดว่าเนี่ยเขาขาดความรักของพ่อแม่แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เขาขาดความรักในตัวเองขาดความนับถือตัวเอง ซึ่งที่จริงเนี่ยถ้าหากว่าเขาได้หันมานะ หันมาทำความรู้จัก กับตัวเอง จนกระทั่งสามารถจะรักตัวเองได้นะ ชีวิตเขาคงจะได้รับความเติมเต็ม แทนที่จะไปหาสิ่งอื่น นะ มาเติมเต็มจิตใจเช่นชื่อเสียง เงินทอง ไอ้การที่คนเราเนี่ยจะรู้จัก ตัวเองแล้วก็หันมารักตัวเองได้นี่ จริงๆแล้วมันก็ต้องอาศัยนะการ มา เรียนรู้เรื่องจิตใจของตนนะ การภาวนา มันก็เป็นหนทางหนึ่งนะในการที่จะทำให้เราได้ รู้จักตัวเองให้อภัยตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะรักตัวเองได้จนกระทั่ง พบว่าเนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะเป็นมิตรที่ประเสริฐเท่ากับ จิตใจของเรา ทุกวันนี้คนเนี่ยนะ รู้สึกว่างเปล่าในจิตใจนี้มากเลย แล้วก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาหรือสัญชาตญาณคนเรานะพอ ว่างเปล่าเราก็ต้องพยายามหาอะไรมาเติมเต็ม แต่ถ้าไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่จะมาเติมเต็มจิตใจได้บางทีมันก็ กลับเกิดโทษหรือว่าเสียเวลานะ ทำให้นึกถึงเรื่องราวนะของ ครูคนหนึ่งนะเคยได้ยินมา เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศอินเดียมาสัก 50-60 ปีที่แล้ว อาจารย์วิษณุเนี่ยนะ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ แล้วก็สองคนที่เด่นนะ คนหนึ่งเนี่ยก็ชื่อเกษมอีกคนหนึ่งก็ชื่อจิต เกษมเนี่ยเป็นรุ่นพี่นะแต่แกก็รู้สึก น้อยใจที่อาจารย์เนี่ยไป ให้ ความสำคัญ หรือโปรดปรานรุ่นน้องมากกว่านะ คือ จิตนะ อาจารย์ก็รู้นะวันหนึ่งก็เลย เรียกสองคนมา แล้วก็พาไปดูเรือนว่างสองหลังที่อยู่ใกล้ๆกัน เรือนว่างนี่คล้ายๆกุฏินะเล็กๆมีประตูมีหน้าต่าง และอาจารย์ก็ให้ทั้งสองคนคนละ1 รูปีนะ บอกว่าเนี่ย ให้เธอเนี่ยนะ ไปเติมห้องของเธอเนี่ยให้เต็มด้วยเงิน1 รูปี1 รูปีเนี่ยนะเมื่อสัก 50-60 ปีที่แล้วก็ประมาณ2 บาทนะ มันก็น้อยมากนะ แต่ว่าอาจารย์ก็มอบหมาย นะงานให้ศิษย์เอก2 คน แล้วอาจารย์บอกจะมาดูผลงานเนี่ย ตอนค่ำให้เวลาเนี่ยทั้งวัน ในการ เติมเต็มห้องเนี่ย ให้ เติมห้องให้มันเต็ม ให้มันหายว่าง เกษมเนี่ยพอได้เงิน ก็รีบไปที่ตลาดเลย แต่ก็ซื้ออะไรไม่ค่อยได้นะเพราะว่า1 รูปีมันนิดเดียว แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า ถ้าเราเนี่ย เอาเงินเนี่ย ไปเหมาซื้อขยะ ก็คงจะได้ขยะไม่น้อยนะ ก็เลยเนี่ยไปซื้อขยะจากคน นะเก็บขยะ แล้วเขาช่วยขนนะเอาขยะมา ขนใส่ห้องใส่เรือน ของเขา ใส่จนเต็มเลยนะ1 รูปีนี่มันก็ได้มาไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับการเอาขยะมาเติม ให้เต็มห้อง ส่วนจิตเนี่ย เมื่อได้1 รูปีแล้วแกก็ ทีแรกยังคิดไม่ออกนะทำยังไงแล้วก็นั่งสมาธิ แล้วไม่นานก็ พบคำตอบ เดินไปที่ตลาด แล้วก็ซื้อ ไม้ขีดไฟ แล้วก็ประทีปนะ แล้วก็ธูป กลับไปที่ห้องนะ พอ ตกเย็นนะแกก็ จุดธูปจุดประทีป พอตกค่ำเนี่ยนะอาจารย์ก็มาติดตามผลงานก็ไปที่ห้องของเกษมก่อน พอเปิดประตูห้องขึ้นมาเนี่ยโอ้ยพังงาเลยนะเพราะ กลิ่นขยะนี่มันเหม็น แต่ครั้นอาจารย์เนี่ย ไปที่เรือนของจิตนะ พอเปิดประตูเนี่ยก็โอ้เห็น ห้องนี่ เรืองไปด้วยแสงเต็มห้องเลย แล้วอบอวลไปด้วยกลิ่นนะกลิ่นหอมกลิ่น มะลิกลิ่น แก่นจันทร์ อาจารย์ก็ยิ้มเลย พอใจถึงตรงนี้เนี่ยนะ เกษมก็รู้แล้วว่า ทำไมอาจารย์เนี่ยจึงโปรดปรานจิตนะ เพราะผลงานมันฟ้องนะ ว่าคนเดียวไม่น้อยเนี่ยนะ อยากจะเติมเต็มชีวิต หรือว่าเติมเต็มจิตใจ แต่ว่าวิธีการเติมเต็มก็คือไปเอาขยะมา เอามาสุมเอามากอง ขยะในที่นี้หมายถึงอะไรนะ ก็หมายถึงเงินทองชื่อเสียง เพราะพวกนี้เนี่ย มัน เมื่อเอามาแล้วเมื่อได้มาแล้วมันก็เป็นภาระ มันเต็มไปด้วยโทษ ไม่ได้ให้ความสุขอย่างแท้จริง หรือพูดอย่างนี้คือมันไม่ได้เติมเต็มจิตใจได้อย่างแท้จริง กลับทำให้ จิตใจนี่รกด้วยนะ รก และบางครั้งเนี่ยมันก็สามารถที่จะล่อให้คนเราทำชั่วได้ ทำชั่วเพื่อชื่อเสียงเพื่อความเด่นดัง ทำชั่วเพื่อได้มีเงินมีทองมากมาย มันก็เลยมีค่า หรืออุปมาไม่ต่างจากขยะ พอถึงที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ จิตใจมีความสุขอย่างแท้จริงนะอย่าง แมทธิวเพอร์รี่เนี่ยหรืออีกหลายคนเนี่ย มีชื่อเสียงมีเงินทองแต่ว่า ไม่มีความสุข ชีวิตก็ยังว้าวุ่น จนต้องไปพึ่งยา แต่ว่ามีบางคนที่ฉลาดนะมีปัญญา การเติมเต็มเนี่ยชีวิตเนี่ย แทนที่จะเอา อะไรต่ออะไรมาสุมมากอง ก็อาศัย คุณธรรมความดีแล้วก็ปัญญา แสงประทีปที่เต็มห้องนะ มันก็เป็นประมาณเป็นปัญญา ส่วนกลิ่นหอมนี่ก็หมายถึงความดีนะคือคุณธรรม ห้องเนี่ยก็มันก็ชัดอยู่แล้วนะก็หมายถึงชีวิตหรือจิตใจ คนเราเนี่ยถ้าว่าเรา แทนที่จะไปหาเงินทองชื่อเสียงมาเติมเต็ม ชีวิตหรือจิตใจเนี่ย ให้ แสวงหา คุณธรรมความดีแล้วก็ สติปัญญา ปัญญาในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงการรู้จักตัวเองและการเข้าใจ นะความจริงของชีวิต นะจนกระทั่ง รู้อะไรคือสาระที่แท้ของชีวิตรู้อะไรคือจุดหมายที่แท้ของชีวิต จนกระทั่งนะสามารถที่จะ รักตัวเองได้รักตัวเองได้เพราะว่า เห็นคุณค่าของตัวเองหรือภูมิใจในตัวเองภูมิใจเพราะอะไรภูมิใจเพราะได้ทำความดี การทำความดีก็ทำให้เกิดความสุขเป็นความสุขใจ คนเราเนี่ย ที่พร่องเนี่ยหรือว่างเปล่าเนี่ย เอาเงินทองเท่าไหร่มาเติมก็ไม่เต็มเพราะมันไม่ทำให้เกิดความสุขอย่างแท้จริง ความสุขอย่างแท้จริงมันเกิดจากการที่รู้จัก รักตัวเองเคารพตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเอง รวมทั้ง การที่ได้ หมั่นทำดี สร้างกุศล จนรู้สึกภูมิใจในตัวเอง แล้วก็รวมถึงการได้เข้าถึงความสงบในจิตใจด้วย สิ่งที่คนเราพร่องเนี่ยนะ จริงๆแล้วคือพร่อง ความสุข ความสงบ พร่องความรักในตัวเอง ซึ่ง มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อ ไม่หลงเพลิดเพลินนะใน การตามใจกิเลสกิเลสมันก็อยากจะได้ชื่อเสียง อัตตามก็อยากจะได้การยอมรับคำสรรเสริญ หรือว่าการมีวัตถุสิ่งเสพมาปนเปื้อ แต่ว่า ยิ่งได้มาเท่าไหร่ยิ่งได้รับการปนเปื้อเท่าไหร่เนี่ย มันก็ทำให้ มีความทุกข์มากขึ้น ไม่สามารถจะพบกับความสุขที่แท้จริงนั่นคือความสุขอันเกิดจากความสงบ ความสุขอันเกิดจากการที่ได้ทำความดีความสุขอันเกิดจากการที่ได้รู้จักตัวเอง คนเราเนี่ยถ้าหากว่า ได้ นะ เข้าใจ ว่าความพร่องของจิตใจเนี่ยที่แท้จริงเนี่ย มันเกิดจากอะไร แล้วก็รู้จักที่จะหาสิ่งนั้นมาเติมเต็ม มันก็จะ เกิดความ เต็มอิ่มกับชีวิตขึ้นมา แต่ทุกวันนี้คนเราเวลา พร่องแล้วเนี่ยเราก็ไปนึกว่า ลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันจะ ช่วยเติมเต็มได้ แต่ยิ่งแสวงหา ลาภยศสรรเสริญ ก็ยิ่งว้าวุ่น ก็ยิ่งร้อนรุ่ม หรือว่า เกิดความขัดแย้ง เพราะว่าต้องไปแย่งชิงจากผู้อื่น เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดความรุ่มร้อน หาความสุขความสงบเย็นในจิตใจไม่ได้ งั้นวันนี้ถึงแม้เราจะเห็นผู้คนเนี่ยพรั่งพร้อมด้วยวัตถุ สิ่งเสพ หรือพรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัตินะแต่ว่าข้างในเนี่ยกลับกลวง แล้วก็ยังไม่รู้นะ ไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในจิตใจเนี่ยหลายคนก็ยังคิดว่าเป็นเพราะยังมีไม่พอ ยังดังไม่พอ แต่จริงไม่ใช่อ่ะมันเป็นเพราะยังสงบไม่พอมากกว่า แทนที่จะไปแสวงหา อะไรต่ออะไรมา เติมเต็ม บ้าน ให้มัน เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติ เราหาสิ่งที่เป็นคุณค่าแท้มาเติมเต็มจิตใจดีกว่า ซึ่ง มันก็สะท้อนนะจาก เรื่องของอาจารย์วิษณุเนี่ย ว่าเนี่ยศิษย์ที่ฉลาดเนี่ย เขาจะรู้จักเติมเต็มเรือนที่ว่าง ด้วย แสงสว่างจากประทีปแล้วก็ กลิ่นธูป นั่นคือคุณธรรมความดีแล้วก็ ปัญญา ปัญญาในที่นี้เนี่ย ที่ที่สุดคือปัญญานี้ ความเข้าใจในชีวิตและความเข้าใจในตัวเอง จนกระทั่งเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็รักตัวเองได้ พอรักตัวเองได้เนี่ยมัน ไม่ต้องไป โหยหาความยอมรับ จากผู้อื่น ก็สามารถจะมีความสุขได้ คำนี้พูดเท่านี้นะ